สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Madampeehoro Channel นะคะ หรือว่าแม่หมอมาดามปีนั่นเอง เรียกว่านี่น่าจะเป็นคลิปแรกนะคะ ที่เปิดดวงยาวๆในช่อง YouTube นะคะ ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวนะคะ อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย อย่าลืมกดติดตามกดคอมเมนต์ให้กับแม่หมอด้วยนะคะ เชื่อว่าหลังจากนี้เนี่ยจะมีการอัปเดตคอนเทนต์กันเรื่อยๆเกี่ยวกับการดูดวงนะคะ ในแต่ละเดือน จะพยายามอัพคลิปให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ เพื่อจะไม่พลาดนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคอนเทนต์ของแม่หมอเนาะ แต่ถ้าใครเนี่ยยังไม่ได้อยากดูดวงแบบยาวๆนะคะ ก็เข้าไปดูคอนเทนต์ของแม่หมอได้ใน YouTube Short นะคะ ก็จะลงไว้เป็นประจำอยู่แล้วทุกวันนะคะ ก่อนที่จะลงคลิปคลิปยาวๆแบบนี้เนาะ ก็จะประมาณ สิบห้า วิ ยี่สิบ วิ ใครชอบลักษณะเป็นการดูดวงแบบ บันเทิงบันเทิงเป็น Card of the Day ก็ไปกดดูใน YouTube Short ได้นะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะการทำนายในวันนี้นะคะ จะเป็นพูดถึงเดือนมิถุนายนเป็นดวงของคน ที่เกิดในลัคนาราศีธาตุไฟนะคะ คนธาตุไฟเนี่ยก็จะมีคนราศีเมษสิงห์กับธนูนะคะ โดยช่วงเว้นช่วงวันที่เกิดเนี่ยช่วงระหว่างวันที่เกิดไม่ว่าจะเป็นราศีเมษสิงห์หรือว่าธนูเนี่ยเดี๋ยวแม่หมอจะขออนุญาตแปะช่วงเวลาไว้ให้นะคะยังไงสำหรับใครที่มีลัคนาหรือราศีนะคะ สถิตอยู่ในเมษสิงห์ธนูก็ดูได้เช่นกันนะคะ ใช้เกณฑ์การแบ่งราศีแบบสุริยปฏิทินนะคะ ก็สามารถรับชมได้เช่นกัน ยังไงก็วันนี้นะคะ พลังงานเนี่ยสามารถสลับกันได้ วันนี้เป็นพลังงานรวมนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคน ถ้าวันนี้มันอาจจะมีดีบ้าง หรือไม่ดีบ้าง ก็อยากให้น้อมรับแต่พลังงานดีๆนะคะ การดูดวงเนี่ยเน้นในเรื่องของการที่ดูเป็นไกด์ไลน์แม่หมอไม่อยากให้ ซีเรียสหรือว่าจริงจังกับมันมากนักนะคะ ดวงเนี่ยคือส่วนหนึ่งแต่ว่าพฤติกรรมของคุณหลังจากนี้เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันที่จะกำหนดชีวิตของคุณเนาะยังไงก็อยากให้เช็คดวงแบบมีสติงั้นเราไปเริ่มกันดีกว่านะคะ ซึ่งการดูดวงวันนี้ของเรานะคะ เราจะดูในเรื่องของการงาน การเงิน ความรักนะคะ ซึ่งความรักเนี่ยก็จะแบ่งเป็นทั้งของคนโสดและคนที่อยู่ในสถานะไม่ชัดเจน หรือว่าคนมีคู่ด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังดูเรื่องของโชคลาภด้วย สุขภาพด้วย และ มีคำแนะนำพิเศษนะคะ หรือว่าวิธีการเสริมดวงในแต่ละเดือน อันนี้จะเป็นวิธีการเสริมดวงนะคะสำหรับคนราศีธาตุไฟ เดี๋ยวเราจะใช้ไพ่ชุดนี้ในการบอกกัน เดี๋ยวเริ่มต้นเราไปกันที่เรื่องของการงานกันดีกว่านะคะ รู้สึกแปลกๆอ่ะ เพราะว่าไม่เคยทำคลิปแบบนี้เลย ปกติเนี่ยจะทำใน TikTok นี่ TikTok เนี่ยจะมีเวลาให้อยู่สามนาที ทุกอย่างจะเกิดขึ้นอย่างเร็วมาก พอมาเจอ YouTube มันดูแบบมันต้องทำคลิปยาว และเป็นคนพูดไม่เก่ง แต่ก็จะพยายามนะคะ อยากให้ติดตามกันต่อไป อ่ะ มาดูเรื่องการงาน อ่ะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะสำหรับคนที่เกิดในราศีเมษสิงห์กับธนูนะคะแม่หมอมองว่าตัวคุณเองเนี่ยจะมีในเรื่องของอ่ะขออนุญาตขยับไพ่นิดนึง อ่ะ มองว่าตัวคุณเองเนี่ยจะมีในเรื่องของ การ ออกจากงาน บางคนเนี่ย มันเหมือนแบบ มันเหนื่อยอะ มันเหนื่อยในเวที่แบบว่า เหมือนคุณอยากออกนะคุณก็บ่นมาหลายปีแล้วแหละคุณก็อยากออกแต่เหมือนกับหลายๆอย่างเนาะอาจจะด้วยภาระหน้าที่ภาระหน้าที่ต่างๆความรับผิดชอบต่างๆ หรือว่า ประจะหรือว่างานที่คุณทำอ่ะมันค่อนข้างจะมีความรับผิดชอบสูงคือหมายความว่าถ้าเกิดคุณออกเนี่ยมันก็อาจจะส่งผลกระทบกับคนอื่นๆได้คุณก็เลยจะค่อนข้างคิดเยอะนิดนึง แต่แม่หมอมองว่าคุณเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะออกจากงานแน่นอนในเดือนมิถุนายนบางคนเนี่ยก็อาจจะเป็นลักษณะออกแล้วก็ไม่กลับมาอีกเลยไม่นึกถึงคนที่ทำงานเก่าหรือไม่นึกถึงสภาวะแวดล้อมเก่าๆ มองว่าคนในที่ทำงานเนี่ยมันไม่ได้เป็นพิษหรือ toxic นะคะแต่ว่า ภาระหน้าที่ต่างๆมันเหนื่อยมันทำให้คุณเสียสุขภาพจิตสุขภาพกายคุณก็เลยรู้สึกว่าคุณอยากออกไปทำอะไรสัก อย่างนึงหรือบางคนเนี่ยก็ออกไปพัก มองว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาของการที่คุณเนี่ยออกไปพัก พักจิตพักใจเพราะว่ารู้สึกว่ามัน มันเหนื่อยแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะไม่ไหว แต่ถามว่าคุณแบบ มองว่ามิถุนาเนี่ยมองว่าตัวคุณเองอะออกแน่นอน ออกไปหาประสบการณ์ใหม่ๆออกไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะเรื่องงานเนี่ยยังไงก็ไม่รอด มองว่ามีโอกาสเริ่มต้นใหม่ๆบางคนเนี่ยออกจากที่เก่าแล้วแต่ว่ากำลังจะเริ่มหางานใหม่ ก็คำทำนายนี้ก็ถือว่าอาจจะเป็นของคุณ มองว่าในช่วงเดือนมิถุนายนชาวธาตุไฟนะคะคุณมีการเริ่มต้นเกี่ยวกับเรื่องของการงานใหม่ๆอย่างแน่นอน อ่ะเดี๋ยวไปดูเรื่องการเงินกันต่อเลย ส่วนเรื่องการเงินของชาวธาตุไฟนะคะโหค่อนข้างเหนื่อยนะ <laughs> เหนื่อยอยู่เลยอ่ะเออ เหมือนคุณเป็นคนที่บางครั้งเนี่ยทำอะไรค่อนข้างตามใจตัวเอง บางครั้งมีเป้าหมายชัดเจนแต่ว่ามันไม่ค่อยเป็นเป้าหมายแบบนั้นเลยอ่ะส่วนใหญ่ก็คือแบบ สัญญากับตัวเองไว้ส่วนใหญ่ทำไม่ค่อยได้ ในเดือนมิถุนายนเนี่ยมองว่าถ้าเกิดแบบตัวคุณเองไม่ใจแข็งมากพอไม่มีเป้าหมายชัดเจนมากพอการใช้เงินมันก็จะคล้ายๆกับเดือนที่ผ่านมาคุณก็จะพ่ายแพ้ให้กับกิเลสของตัวเองค่อนข้างสูงมากๆอืม คือคุณอ่ะเป็นคนค่อนข้างหาเงินเก่ง พยายามแบบหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองหมดเลย ในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะใครที่อยากจะลงทุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขายออนไลน์การลงทุนเกี่ยวกับพวกการเทรดหุ้นหรือว่ามีผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงเนี่ยมาลงทุนกับคุณด้วยมองว่าตัวคุณเองเนี่ยก็จะได้ผลกำไรแบบที่คุณต้องการนะคะถ้าดูจากไพ่คือมองว่าแบบหุ้ยค่อนข้างโอเคเลยแหละ เป็นคนหาเงินเก่งแต่บางทีวิธีการเก็บหรือวิธีการจัดการเนี่ยยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่วิธีการจัดการบางครั้งยังดูเป็นเด็กอยู่แล้วยังไงต่ออืม มองว่าตัวคนเองเนี่ย อาจจะเสียเงินไปกับเรื่องของ บริวารหรือครอบครัวในเรื่องของสุขภาพ เออที่ที่เห็นนะคะมีโอกาสที่คุณจะเสียเงินไปกับตรงนี้แต่มองว่าการที่คุณเสียไปเนี่ยมันก็ทำให้คุณได้มา มองว่าในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะชาวธาตุไฟคุณมีเกณฑ์จะเสียเงินให้กับ ผู้หญิงในบ้านผู้ใหญ่ในบ้านอาจจะเป็นคุณแม่เนาะมีเกณฑ์ในเรื่องของการผ่าตัดการไปหาคุณหมอการไปดูแลเรื่องของสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยมองว่าเอ้ยหรืออาจจะเป็นการฝังเข็มก็ได้บางคนอาจจะเสียเงินไปกับการฝังเข็มในเรื่องของสุขภาพอาจจะเสียเงินไปกับสุขภาพของตัวคุณเองอะไรแบบนี้นะคะมองว่าอ่ะมันอาจจะเป็นการ เสียไปเพื่อ มองว่ามันเป็นการเสียแต่มันเป็นการเสียที่ไม่ได้เสียแล้วเสียเลยมันก็ยังมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นมองว่าเฮ้ยเหมือนกับการเสียครั้งนี้มันจะทำให้คุณเจอสิ่งที่ดีกว่าอ่ะบางคนป่วยอยู่ก็ถือว่าการไปหาหมอครั้งนี้ก็ถือว่าการรักษาครั้งนี้สิ้นสุดจบลงแล้วเสียเงินก้อนใหญ่แต่มันก็ทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น อ่ะบอกไว้ว่าเรื่องของการเงินเนี่ย มันจะมีเข้ามาตลอดแต่ว่าตัวคุณเองอ่ะจะอาจจะยังบริหารจัดการได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อืม แต่เชื่อนะว่าถ้าคุณมีความพยายามมากพอบริหารจัดการแบบ เป็นระบบมากขึ้นมันจะทำให้เรื่องของการเงินของคุณเนี่ยโอเคมากขึ้นด้วยแหละ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของความรักกันส่วนเรื่องของความรักนะคะเราจะเปิดทั้งของคนโสดและก็คนที่อยู่ในสถานะไม่ชัดเจนนะคะอันนี้ดู energy อื้อหือช่วงนี้คนโสดเนี่ยค่อนข้างจะโอ้หาเงินเก่งนะ หาเงินเก่งมากโอ้โห คุณมีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภโอ้โหคนโสดเนี่ยพลังงานของคนที่เข้ามาเนี่ยรุนแรงมาก รุนแรงในที่นี้คือรวย คุณอาจจะเจอคนที่แบบมีฐานะนะคะมีฐานะ ไหนดูซิอ่ะขอเปิดให้ครบ อืม จากหน้าไพ่นะคะมองว่าคนโสดเนี่ยคุณมีโอกาสได้เจอความสัมพันธ์ใหม่ๆเป็นความสัมพันธ์ที่เฮ้ยถือว่าดีทีเดียวแหละ คุณก็โอเคกับเขาเขาก็โอเคกับคุณความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นไปในลักษณะที่ว่า เหมือนเจอคนที่ใช่อ่ะซึ่งเขาอาจจะไม่ได้ตรงสเปคกับคุณเลยในรูปร่างหน้าตาหรือลักษณะภายนอกแต่มองว่าคนคนนี้เขา mindset ในเรื่องของการใช้ชีวิตอ่ะมันคล้ายคล้ายกับคุณมันก็เลยทำให้คุณเนี่ยยอมคุยกับคนคนนี้มีโอกาสสานความสัมพันธ์กันต่อ เออ แต่เหมือนกับด้วยตัวคุณเองอ่ะ คุณบางคนเนี่ยอาจจะเพิ่งโสดมาสัก สามสี่ เดือน บางคนก็โสดมาแบบประมาณเดือนนึง ไกลสุดก็เออเดือนอาทิตย์นึง ไกลสุดก็อาทิตย์เดือนนึง แต่คือเหมือนตัวคุณเองอ่ะ ก็ ก็ยังดูท่าทีคนนี้อยู่ ลึกๆเนี่ยแอบหวังนะ ให้คนคนนี้เป็นคู่ คือคุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณเจอคนที่เหมือนกัน คล้ายกัน การใช้ชีวิต การใช้เงิน หรือว่าการหารายได้คล้ายๆกัน mindset การใช้ชีวิต mindset ในการที่จะแบบ mindset ในการที่จะแบบว่าให้ชีวิตแบบเติบโตอ่ะ เหมือนกันเลย ซึ่งความรักครั้งเก่าๆของคุณน่ะ มันก็อาจจะไม่ได้ส่งเสริมกันในเรื่องเงินเท่าไหร่ คุณรู้สึกว่าที่ที่ผ่านมา คุณเจอแต่คนที่แบบ คุณต้องคอยดูแล คุณต้องคอย take care แต่ว่าเหมือนเจอพอมาเจอคนเนี้ย เขาทำให้ความรู้สึกของคุณน่ะ ค่อนข้างเปลี่ยนไป อืม โห ถือว่าคนคนนี้มีสัญญาณของความเป็นคู่แท้คุณสูงมากๆ แต่อยู่ที่ว่าเขาจะพังทลายกำแพงบางอย่างของคุณได้หรือเปล่า อันเนี้ยก็ต้องมาลุ้นอีกที อ่ะ ไหนดูของคนที่อยู่ในสถานะไม่ชัดเจนบ้างซิ หรือว่าคนมีคู่นะคะ ช่วงนี้นะคะ อ่ะ เหมือนมองว่าอาจจะมีประเด็นบางอย่างที่ทะเลาะกันมากพอสมควร บางคนเนี่ยอาจจะเหมือนกับ อู้ คนที่อยู่ในสถานะไม่ชัดเจนหรือคนมีคู่นะคะ คุณอาจจะมีปัญหาหรือคอนฟ lict กันในเรื่องของรักซ้อนหรือมือที่สาม หรือว่าคุณรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเข้าไปพัวพันในเรื่องของการเป็นตัวเลือกของเขา คุณรู้สึกไม่โอเคแล้วแหละ อืม ซึ่งมือที่สามคนนี้เป็นคนเก่าๆของเขา หรืออาจจะเป็นคนเก่าๆของคุณ อย่างที่แม่หมอบอกนะคะ พลังงานสลับกันได้ โห มันเป็น มันเป็นความรู้สึกที่ค่อนข้างกระอักกระอ่วนมากๆ คนคนนี้เขา เขาไม่ได้ทำตัวแบบระราน คุกคาม หรือใดๆ แต่มันเกิดจากคนของเราเนี่ยไปให้ความสำคัญค่อนข้างเยอะ โห ถ้าดูจากไพ่เนี่ย คือเหมือนกับคนของคุณเนี่ย เขาก็ดูเลือกคุณแหละ เขาก็ดูที่จะไปต่อกับคุณ แต่ว่าหลายๆอย่าง หรือว่าตัวคุณเองอาจจะยังไม่ได้มีความมั่นใจกับคนคนนี้มากพอนะคะ มันก็เลยทำให้คุณกลัวเสียเขาไป คนคนนี้เป็นคนเก่าแน่นอน เป็นคนเก่าที่แบบถามว่าคนเขายังนึกถึงอยู่ไหม มีนึกถึงแต่ว่ามันเป็นนึกถึงในด้านที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ มัน มัน มันเหมือนเป็นความรักที่ค่อนข้างสร้างบาดแผลให้กับคนของคุณ แต่คุณก็แอบมีความกลัวว่าเขาจะกลับไปหรือเปล่า เพราะว่าสองคนนี้เขามีความทรงจำดีๆร่วมกันเยอะ คุณก็มีความรู้สึกว่าคุณจะสู้ได้ไหม คุณจะสู้คนคนนี้ได้ไหม เออ แม่หมอมองว่าบางครั้งเนี่ยมันเป็นความคิดเยอะคิดมากของคุณมากเกินไป มองว่าอาจจะต้องให้เวลากับเขาดู แต่ถ้าดูจากไพ่เนี่ยเขา เขาจะทำยังไงกับเรื่องนี้ มองว่าเขาก็จะชัดเจนกับคุณมากขึ้น แม่หมอมองว่าเขาจะชัดเจนกับคุณมากขึ้นเขาจะแสดงออกชัดเจนมากว่าเฮ้ยเขาอยากไปต่อกับคุณนะเขาให้คุณเป็นโนหนึ่งในใจ แต่เขาก็เข้าใจแหละว่าเอ้ยถ้าคุณจะไม่ไว้ใจหรือว่าคุณจะไม่ไปต่อกับเขาเขาก็เข้าใจได้แต่คนคนนี้เขาจะพยายามรั้งคุณเอาไว้เพราะเขารู้สึกว่าเขาอยากไปต่อกับคุณมากกว่า จริงๆถ้าดูจากหน้าไพ่อะค่ะไม่อยากให้เอาเรื่องของรักซ้อนคนเก่าๆมาคิดมากเพราะว่าตอนเนี้ยคุณกับเขาอะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างมาไกลแล้วจริงๆมันกำลังจะพัฒนาไปในทางที่ดีช่วงนี้มันจะเจอบททดสอบจิตใจค่อนข้างเยอะยังไงก็อยากให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะอ่ะ มาดูเรื่องของสุขภาพกันก่อนดีกว่าเราไปกันต่อเลยแล้วกันเนาะจะได้ไม่เสียเวลา การงานการเงินความรักแล้วอ่ะ สุขภาพนะคะช่วงนี้นะช่วงนี้นะที่เห็นนะคะให้ระวังเรื่องของสายตานะคะเรื่องของขา นอกจากนี้คนที่เคยมีประวัติในเรื่องของการผ่าตัดหรือว่าคุณมี ผ่าตัดซีสต์ ต่างๆหรือว่ามีแบบก้อนเนื้อเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยแม่หมอแนะนำว่าอาจช่วงนี้อาจจะไปตรวจเป็นพิเศษสักหน่อยเพราะว่ามันอาจจะ บางโรคเนี่ยมันมันหายไปแล้วแต่ถ้าคุณไม่ follow up มันก็มีโอกาสที่จะกลับมาช่วงนี้ให้ระมัดระวังเป็นพิเศษเหมือนกับไม่ว่าจะเป็นสายตาปวดขาปวดหลังปวดไหล่ คนที่มีประวัติในเรื่องของก้อนเนื้อก้อนซีสต์ต่างๆก็ยังไงก็ไปตรวจเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวมาดูซิโชคลาภจะเป็นยังไง ไปต่อกันเลยเนาะ อุ้ยโชคลาภส่วนใหญ่นะยังมาจากการทำงานอยู่อาจจะยังไม่ได้มาจากการเสี่ยงโชคเท่าไหร่นะคะแต่ถามว่าเฮ้ยถ้าคุณมีการ manifest อยู่ตลอดหรือว่านึกถึงอยู่ตลอดมีการขอพรขออธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นพ่อองค์พ่อพระพิฆเนศ ใครนับถือองค์พ่อพระพิฆเนศอะค่ะมองว่าคุณมีเกณฑ์จะได้โชคลาภจากท่านแต่โชคลาภในที่นี้มันจะไม่ได้มาจากการเสี่ยงโชคแต่มองว่ามันจะมาจากการที่คุณเนี่ยขยันทำงานหากมีอุปสรรคต่างๆเข้ามาเนี่ยมันก็จะทำให้คุณผ่านพ้นไปได้ด้วยดีอะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เอ่อเรื่องของการเสริมดวงคนราศีธาตุไฟนะคะในเดือนมิถุนายนจะเป็นเรื่องอะไรจะต้องเสริมดวงเสริมโชคด้วยเรื่องอะไรเดี๋ยวมาดูกันใช้ไพ่ทำขวัญนะคะเป็นไพ่ชุดนี้นี่ ใช้ไพ่ทำขวัญนะคะในการ ทำนายว่า อ่ะ วิธีการเสริมดวงของคุณชัดมากให้ไปไหว้พระพรหม บางคนนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การงานการเงิน หรือความรักหรืออะไรหลายๆอย่างที่มันดูติดขัดนะคะช่วงนี้ให้ไปไหว้พระพรหมเลยช่วยให้ท่านเนี่ยเปิดทิศเปิดทางในเรื่องของการงานให้เราใครกำลังที่ใครกำลังที่จะคิดจะทำธุรกิจต่างๆนะคะช่วงนี้พระพรหมเหมาะมากๆให้ไปไหว้เลยมีโอกาสที่จะมีทิศทางดีขึ้นอย่างแน่นอนอู้ชัดมากๆนะคะว่าต้องเป็นพระพรหม ไปอย่างเร็วเลยค่ะ <laughs> พระพรหม calling แล้ว อืม มองว่าเนี่ย อย่างน้อยตัวคุณเองอะ ต้อง ต้องรีบไป อย่างน้อยมันจะ อย่างน้อยบางคนเนี่ยที่เครียดในเรื่องของทำธุรกิจหรือหุ้นส่วนต่างๆเนี่ย คุณไม่แน่ใจว่าเฮ้ยมันจะทิศทางมันจะเป็นไปในทางไหนนะคะ แม่หมอมองว่าให้คุณไปไหว้พระพรหม อย่างน้อยท่านจะช่วยเปิดทิศเปิดทางเนาะ ใครที่อยู่ในกรุงเทพนะคะ ก็ไปไหว้ตรง อ่า สี่แยกราชประสงค์ได้เลย จะถวายนางรำด้วยก็ได้ จะก็ได้เพื่อเป็นการแบบว่า fast track ไปเลย อันนี้เป็นเคล็ดลับส่วนตัวของแม่หมอเนาะ เวลาไปไหว้พระพรหมทุกครั้งอะค่ะ ปกติคนเราเนี่ยเวลาไปไหว้เขาก็จะไปไหว้ก่อนแล้วค่อยให้พระพรหม แต่เคล็ดลับส่วนตัวแล้วเรารู้สึกว่าไปทำทุกครั้งแล้วมันได้ทุกครั้งคือไปถึงถวายพวงมาลัยสี่ สี่ สี่พวงนะคะ ตามจุดสีหน้าเลย หลังจากนั้นก็ไปถวายนางรำ พรของเราเนี่ยจะแซงคนอื่นไปเลย เพราะคนอื่นเนี่ยเขาสำเร็จแล้วเขาค่อยให้ แต่ของเราเนี่ยเราเลือกที่จะให้เทพก่อน เราเลือกที่จะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อน มันมีโอกาสสูงมากที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็จะให้เราแบบ fast track เช่นกัน อะ ลองไปใช้กันดูนะคะ อันนี้เพิ่งไปไหว้มาเหมือนกัน แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยโอเคอะ ทุกครั้งที่ไปขอพระพรหมเนี่ยได้ตลอด คิดง่ายๆนะ พระพรหมเนี่ยตอนที่โดนท่านโดนระเบิดอะ ท่านไม่เป็นไรนะ แสดงว่าท่านก็ต้องแบบสุดๆไปเลยเหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวยังไงนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่อยู่มาถึงตรงนี้นะคะ ยังไงก็เดี๋ยวรอของธาตุน้ำ ธาตุดิน แล้วก็ธาตุลมนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตาม ขอบคุณใครที่ดูจนถึงตรงนี้นะคะ ขอให้คุณมีความสุขในเดือนช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ ขอบคุณค่ะ